ผมได้เจอกับเจ้าพิษ เมื่อสักครู่ ก่อนที่ผมจะกลับมาที่นี่
จริงหรือคะ คุณพิษ ไปถึงบ้านของเขาแล้วจริงๆใช่ไหมคะ เขาปลอดภัยดีหรือเปล่าคะ
เจ้าพิษปลอดภัยดี เขาบอกผมว่า วันนี้ เป็นพิธีวิวาห์ของเรา
ใช่ค่ะ เรากำลังอยู่ในพิธี แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน
ผมอธิบายให้เจ้าผิดฟังแล้ว ว่าความจริงเป็นอย่างไร
ความจริงอะไรหรือคะ
เจ้าผิดเข้าใจผิด เขายืนยัน ว่าเขาจำผ้าสิ้นของคุณทวดหญิงของเขาได้ แล้วคุณวัน ก็บังเอิญใส่ผ้า ที่เหมือนกับผ้าผืนนั้นเข้าพอดี เจ้าพิษเลยปักใจเชื่อ ว่าคุณวัน คือทวดของเขา แต่ความจริงแล้ว คนที่เป็นเจ้าของผ้าสิ้นผืนนั้น คือคุณวันนี้
คุณวันนี้
คุณทวดหญิงของเจ้าพิษ คือคุณวันนี้ ไม่ใช่คุณ
ฉัน ไม่ใช่ทวดหญิงของเขา ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คุณพี่ คุณพี่
อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเราให้จากกันไกลแสนไกล